สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการผมต่าย MC 999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี เต็นท์ที่มีรถสวย เต็นท์ที่มีรถดีนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็น อย่างที่พี่ๆเห็นนี่แหละ รถเรามีเยอะมาก วันนี้จะรีวิว จะบอกสเปค บอกราคารุ่นนะครับ ไปเร็วหน่อยวันนี้ไม่ได้เปิดภายในนะครับ แต่เปิดห้องเครื่องโชว์ไว้หมดแล้ว แต่ทุกคันการันตีโดย MC 999 แน่นอนนะครับ 029042882 029042882 เบอร์ออฟฟิศเรานะครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นติดต่อได้ตลอดเวลา เบอร์ต่ายนะครับ ถ้าพี่อยากจะคุยกันเป็นการส่วนตัวจะทักมาจะอะไรมาก็ 0945561036 0945561036 นะครับ วันนี้ต่ายขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ ไม่โกรธไม่เคืองกันนะอ่ะมาไปชิวๆชิวๆเลยพี่ คันนี้ Ford Ranger XLT นะครับ รถสวยเลยปี 2016 ราคาพิเศษนะครับ วันนี้เป็นราคาพิเศษเดือนแห่งวันแม่นะครับ โปรโมชั่นโปรวันแม่ โปรเอาใจคุณแม่ของเราเนี่ยแหละนะครับนะคันนี้ก็ XLT ABS Airbag เครื่อง 2002 รถประมาณ 160 แรงม้าอ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้เลยดีกว่าให้สเปคให้กันราคาขายจำหน่ายหน้าเต็นท์นี่ตอนนี้นะครับ 459,000 บาท 459,000 บาทไม่ยุ่งยากพี่ทุกคันการันตีโดย MC อยู่แล้วนะครับ เอกสารประกอบไม่ยุ่งยากครับ ซื้อเงินผ่อนก้อนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือน ที่สำคัญก็ statement ย้อนหลังธนาคาร 6 เดือน ซื้อสดก็บัตรประชาชน1ใบพร้อมเงินสดนะครับ จะโอนเป็นชื่อใครก็เอาบุคคลนั้นมาเซ็นเอกสารเซ็นโอนเซ็นผู้รับโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาอะไร ซื้อขายกันโดยตรงๆเนี่ยซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะครับทำกันได้นาน ซื้อขายกันได้นาน ซื่อสัตย์สักอย่าง จริงใจสักอย่างจบพี่ FC 99 มีรถเยอะแยะครับคันนี้อีกหนึ่งคันเลยฟอร์ดแล้ว คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 นะครับ ตัว Sportech ตัวพิเศษโรงงาน ปี 2018 ราคาพิเศษสุดๆ ไปเลยพี่ 479,000 บาท 479,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 479,000 ผ่อนอยู่ 9,000 ไม่ข้าม 9,100 9,200 แน่นอนครับพี่ระยะเวลาผ่อน 7 ปี กรณีนี้คือไม่ดาวเลยรับรถฟรีดาวนะครับพี่แต่ถ้าพี่มีดาวได้แน่นอน ลดลงไปตาม rate ปีตาม rate พศตาม rate อะไรไป อีกหนึ่งคันนี่สวยๆเลยพี่ โตโยต้ารีโวนะครับ Hilux Revo ตัว cab นะครับพี่ตัวสูงตัว Prerunner คันนี้เป็นปี 2019 ปี 19 รถสวย รถสดมากเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ เครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้ ขายถูกมากพี่ขาย 579,000 บาท 579,000 บาทผ่อน 10,000 ต้นๆ ไม่ข้าม 11,000 เนี่ยแหละครับ อันนี้ต่ายให้สเปคประมาณนี้ แต่ถ้าอยากรู้ลึกๆก็ 029042882 เบอร์ออฟฟิศเบอร์ต่าย 0945561036 อีกหนึ่งคันที่ Isuzu สวยๆเลยตัวสูงเหมือนกันตัว Highlander นะครับ ตัวนี้ตัว Z กล้องหลังพร้อมโตโยต้าเมื่อกี้ก็กล้องหลังพร้อมนะพี่ทุกคันนะมีกล้องหลังหมดเลยที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้ คันนี้ Isuzu ตัว Z กล้องหลังจอพร้อมเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน 6 เกียร์ รถสวยมาก รถสดด้วยได้ความสดได้ความเป็นอีซูซุได้ตัวท็อปของอีซูซุในรุ่นเลยนะครับพี่รถปี 2018 ตัวนี้เราก็ขายแค่ 579,000 บาท ลดพิเศษกันไปแล้ว ให้โปรพิเศษไปแล้วในวันแม่เนี่ยเรามีรถเยอะแยะพี่ประมาณ 10,000 ต้นๆ 10,000 กว่า 11,000 ประมาณนี้ อีกหนึ่งคันพี่ข้ามค่ายหน่อยข้ามค่ายเป็นมิตซูบิชิอันนี้ใครชอบความเร็วชอบกระแทก สไลด์กันยาวๆ หวดยาวๆ ต่างจังหวัดยาวๆเนี่ยมิตซูบิชิกับเครื่องยนต์ไมเวกคลีนดีเซลนะครับเป็นไม่เป็นมลภาวะ ไม่เป็นมลพิษอะไรอย่างเงี้ยตามโฆษณาของเขานะครับ เครื่อง DID นี่แหละ 2,400 ซีซีเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่สูงสุดเนี่ย 181 แรงม้า เนี่ยต่ายจำไม่น่าจะผิดนะครับ เบาะหนังภายในสวยกล้องหลังสวย ล้อสวยสติกเกอร์สวยสีขาวสวยรถปี 2018 ให้ราคาพิเศษกันอีกคันนี้นะครับที่ 539,000 บาท ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท ประมาณนี้นะครับ rate นี้คือที่ทำไมถึงผ่อนหมื่นเดี๋ยวพี่จะมีข้อสงสัยคือเราไม่ได้ดาวเลย เรากู้ 500,000 500,000ผ่อน 10,000 อยู่แล้ว แต่ถ้าพี่มีดาวดอกเบี้ยก็ลดคุณราคาก็ลดยอดรวมแล้วก็ลดทุกอย่างมันจะได้เบาพี่ แต่ถ้าไม่เป็นไรไม่มีดาวปรึกษากันได้ 029042882 พี่ได้รถแน่นอนมา อีกหนึ่งคันอย่างที่ตายบอกแหละบัสไปเร็วกันหน่อยคันนี้สวยจริงๆพี่คันนี้ได้มาแล้วต้องบอกว่าสวยสดงดงามตามท้องเรื่องเลยดีกว่าพี่คันนี้สวยพอๆกับมโนรากินรีอะไรประมาณนั้นเลย รับรองได้ไปแล้วไม่ชอกช้ำและกำใจ ได้รถสวยได้รถดีได้รถคุณภาพเนี่ย MC มีให้เสมอ เครื่องยนต์ตัวเดียวกับคันเมื่อกี้นะครับ คันเมื่อสักครู่เขาก็เป็นยี่ห้อเดียวกันมิตซูบิชิไททันแต่ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันปี 2019 All New เนี่ยแหละ เครื่องไมเวกยีนดีเซล 2,400 ซีซี 181 แรงม้าภายในก็ควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงต่างๆ ที่พวงมาลัยก็สี่ก้านอยู่แล้วสปอร์ตอยู่แล้วมิตซูบิชิรู้อยู่เบาะหนังกล้องหลัง แต่คันนี้พิเศษก็คือมีกล้องรอบคัน ซ้ายขวาหน้าหลังคันนี้พร้อมหมดตัวท็อปในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวแคปเพราะฉะนั้นคันนี้ราคาเปิดพิเศษเลยปี 9รถใช้น้อยด้วย รถสวยด้วยสดด้วย เปิดราคาขายพิเศษจริงๆที่ 559,000 บาท 559,000 บาทที่เป็นเจ้าของกันได้ทุกคันที่ผมอธิบายมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ตัวเตี้ยเดี๋ยวมีอีกคลิปพี่ เพราะว่ารถเราจอดอยู่เดี๋ยวผมมีให้อีกคลิป แต่เดี๋ยวผมอัดคลิปนี้ก่อนมันยาวไปเดี๋ยวพี่เบื่อ ถ้าพี่ไม่เบื่อเดี๋ยวผมอัดต่อ แต่อยากให้พี่ได้รถทั้งทีเนี่ยซื้อรถกันทั้งทีต้องดีที่สุด คิดถึงรถยนต์มือสองอยากได้รถที่สวย คิดถึง MC สักนิดพี่ 029042882 วันนี้ต่ายไปก่อน ไปพร้อมกับรถที่สวย อยากได้รถคิดถึงพวกเราพี่ครับผม สวัสดีครับ